You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับวันนี้กอไก่ Channel นะครับก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับนะครับวันนี้ก็ มี ตัวยานะครับ ตัวยานะครับบำรุงไก่นะครับให้ไก่กระปรี้กระเปร่านะครับผมครับยังไงก็ฝากติดตามช่องกอไก่ Channel ด้วยก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำการตำตัวยาดีๆนะครับจากวัสดุ ตามธรรมชาตินะครับหาได้ง่ายนะครับเป็นลดค่าใช้จ่ายนะครับผมครับเราก็มาเริ่มตำกันเลยนะครับยาตัวนี้นะครับจะเป็นพวกยาบำรุงนะครับให้ไก่กระปรี้กระเปร่านะครับ นะครับแก้โรคอหิวาห์ในไก่ได้นะครับผมครับนะครับตามยาตัวนี้นะครับเรามาเริ่มตำกันเลยนะครับผมครับตอนแรกนะครับเราก็ ตัดนะครับชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นชิ้นนะครับ ได้เป็นชิ้นประมาณนี้แล้วครับเราก็ นะครับ ตีให้แตกนะครับผมนี่ครับ นี่ครับตีให้แตกนะครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับยาตัวนี้นะครับ มัน ทำให้ไก่มีภูมิต้านทานนะครับ นะครับไม่ต้องทำวัคซีนป้องกันก็ได้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนการทำผมก็จะแนะนำเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ นะครับได้แล้วเราก็ใส่ในภาชนะนะครับที่ ในน้ำนะครับนี่นะครับภาชนะใส่นี้นะครับ ครับ นี่นะครับจะได้นี่ใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปเลยนะครับผม นะครับนี่ครับ ใส่น้ำไปไม่ต้องเยอะนะครับนี่ครับ นะครับยาตัวนี้นะครับมันจะเป็นพวกทำให้ไก่ สดขึ้นนะครับเป็นพวก ยาบำรุงนะครับเป็นทำให้ไก่กระปรี้กระเปร่านะครับผมแล้วก็แก้โรคอหิวาห์ในไก่ได้ด้วยนะครับ นะครับมันจะสร้างภูมิต้านทานให้ไก่นะครับผมใช้แทนการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคนะครับ นะครับเพื่อนๆก็ควรจะเปลี่ยนน้ำนะครับวันละสามครั้งนะครับ เนี่ยครับหมักหมักไว้แบบนี้นะครับใช้ได้สามวันนะครับสามวันเราควรจะเปลี่ยนครั้งนะครับเมื่อเมื่อเราหมักไว้เสร็จนะครับเราก็นำไปใช้ ไปวางไว้ให้ไก่ตามธรรมชาติเลยนะไก่ก็จะกินนะครับผมดีกว่าเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าอยู่ครับตัวนี้ก็ จะใช้พวกรักษาโรคได้ด้วยนะครับผมนี่ครับทดแทนดีกว่านะครับนะครับดีกว่าไก่กินน้ำเปล่าครับวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมครับ ยังไงเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมครับวันนี้ก็กอไก่ Channel นะครับขอจบคลิปดีๆนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ